สวัสดีครับผม อยู่กับผม Soriland เหมือนเช่นเคยเนาะนี่ก็ต่อกันที่ อี พี สามเนาะว่าทำไมผมถึงกลายเป็นชื่อแบบนี้ก็ไม่ต้องแปลกนะครับ เพราะว่าผมอัดแล้วก็คือหน้าจอมันไม่อัดอ่ะ เรามาดู quest ด้านบนซ้ายกันดีกว่านะวันนี้ quest ของวันนี้ อ่ะฮะว่ามี quest อะไรบ้างเอ่ย อ่า คืออันนี้ผมก็เพิ่งจะปลดล็อกมาเนาะ ในที่สุดผมก็ได้มาแบบทำชีวิตประจำวันแบบที่คนอื่นเขาทำกันบ้างไง ก็ อย่างแรกไปตัดส้มกันเลยดีกว่าเนาะ เฮ้ยไม่ใช่ตัดไม้สิเออ อ่าเริ่มจากไอ้ต้นนี้ก่อนเลยนะ ขออนุญาตทำการทุบ ทุบ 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 <laughs> แล้วก็มาทุบอันนี้ต่อนะ โอเค เป็นต้นที่สองเนาะ แล้วก็ต้นที่สามก็คืออันนี้ต่อ โอ้ ตีว่าว โอเค ฮะ โอเค แล้วก็ต้นตรงนั้นอีก ทุบ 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 <laughs> ขอนอกเรื่องหน่อยสิ อยากเข้าไปดูในบ้านนี้จังเลย แอบแอบสงสัยมานานแล้ว ทำไมพี่บ้านรวยจังเลยครับเนี่ย โอ้โห คือแบบเป็นแบบบ้านดิสนีย์หรือบ้านเอลซ่าปะเนี่ย ผมคิดว่าเกมนี้นี่แบบทุกคนแบบมีความคิดสร้างสรรค์เยอะมากเลยอะยกเว้นผมนะ ผมแบบสร้างบ้านไม่เป็นไม่ค่อยเป็นเลยนะ แบบความคิดสร้างสรรค์ไม่ค่อยมีเลยด้วยซ้ำแม่ง มันก็มีอยู่แหละ แบบแนวการสร้างอะเนาะแต่แบบ มันทำออกมาไม่ได้ แบบน่าจะเละอะแต่ผมต้องลองไปฝึกทำดูบ้างอยากมีบ้านสวยๆเหมือนคนอื่นเขาบ้างเนาะแต่นี่เหมือนว่าพี่แกหน้าตายมาเยอะหรือเปล่าบ้านโคตรเอลซ่าเลย เฮ้ยชั่วเฮ้ยตรงนี้เจอไม้พอดีก็ทุบทุบทุบต่อโอเค ทุบทุบทุบชอบแอนิเมชันมากเลยน่ารักมาก โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วที่เหลือเอาไปส่งเนาะเฮ้ยตรงนั้นใครอ่ะใช่เพื่อนหรือเปล่าเจ้าของบ้านหรือเปล่าเอ่ย อ่า ใช่คนหรือเปล่าอ้าว คนคนหรือเปล่าเอ่ย อ่าไม่น่าเป็นคนนะ น่าจะเป็น เอ็ม พีซีทั่วไป
こんにちは。
โอเค เออ เอ็ม ซี จริงด้วยนั้นเราไปส่งของต่อดีกว่าเนาะ เออจะว่าไปส้มผมมันครบจริงๆแล้วใช่ไหมห้าลูกขอขอใช้ก่อนนะ โอเคห้าลูกเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> นั่นก็ได้เวลาขับขี่รถไปส่งให้กับอันนี้เนาะ เออผมขอเรียกแล้วกันนะติดปากแล้วเนี่ย ซิ่งไปเลยครับแว้นไปเลย ฉันมาแล้วจ้าอันนี้แล้วก่อนนะ โอเคแล้วก็มาถึงวันที่เรียบร้อยแล้วนะอันนี้ โอเคอ๋อสวัสดีวันนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะ เอ่อสิ่งของที่ขอไว้เตรียมพร้อมแล้วหรือยังโปรดมอบให้ฉันเถอะ โอเค เอาไปเลยส้ม อือหือ ขอบคุณมาก ฉันเตรียมค่าตอบแทนไว้ให้แล้วเหมือนกัน โอเค ผมก็ได้ค่าตอบแทนมันเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็ขอแวะ ให้ไม้เขาซะหน่อยนะ แต่ว่าไปผมยังเลี้ยงสัตว์ไม่ได้ อยากรู้ว่าเลี้ยงยังไงนะ เจ้าหญิงน้อย เจ้าหญิงน้อยอยู่ไหนแฮมสวัสดี มีธุระอะไรหรือเปล่า สิ่งของที่ขอไว้เตรียมพร้อมแล้วหรือยัง โปรดมอบให้ฉันนะ อันนี้ไม้ ไม้สามสิบอันครับ มีเหลือพอดีเป๊ะเลยไปทุบไม้เล่นมา เออขอบคุณมาก ฉันเตรียมค่าตอบแทนไว้ให้แล้วเหมือนกัน โอเค แล้วก็ทำ quest เสร็จเป็นสองอันแล้วเนาะ ที่เหลือก็ quest ลุง ใช่หรือเปล่าเอ่ย โอเคลุงเฟอร์นิเจอร์เนาะ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ หรือเปล่า น่าจะเอาเฟอร์นิเจอร์ไปให้เขาด้วยนะ สวัสดีนะลุงบ๊อบ เจอกันอีกแล้วนะครับ โอเค มีอะไรให้ช่วยบ้างไหม ภารกิจเฟอร์นิเจอร์ สิ่งของเตรียมเอาไว้ อ๋อ เราต้องเอาของอะไรให้เขาใช่ไหม เอ่อ เอาอะไรให้ดีเอ่ย นั้นเอาเป็น อันนี้แล้วกันนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งเอาเป็นอันนี้เนาะ เอาต้นไม้แล้วกันเรายังไม่ใช้ โอเค ก็ quest ที่สามเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เหมือนว่าโอเคของที่ให้ไปก็หายไปเนาะ โอเค อ่าลุงมีอะไรขายบ้างครับเนี่ย อ่าแต่ดูเหมือนว่าผมจะสามารถอัปเกรดนักพัฒนาเป็นเวลหกได้แล้วใช่ไหมเวลหกหรือเวลห้าเอ่ย ก็น่าจะเวลหกนะ โอเค ก็ทำการปลดล็อกขึ้นเวลเลยเนาะ ก็ได้บัตรมาแล้วก็ประตูนะหรือหน้าต่างเอ่ย ก็ปลดล็อกอะไรบ้างเอ่ย นักพัฒนาเวลเจ็ดก็จะได้เป็นเข้าร่วมเหตุการณ์ต่างๆเนาะ เอาเป็นว่าเรามาทำ quest ไออันนี้ให้เสร็จก่อนดีกว่าเนาะ โอเค quest ต่อไปก็คือ ขออนุญาตเช็คแป๊บนึงนะ โอเค เหมือนว่ามันจะเป็นกล่องอะไรตรงนั้นนะ ไอ้กล่องจุดแดงๆด้านขวาผมอะเนาะ งั้นก็ขออนุญาตแวะไปหาอะไรก็แล้วกันนะครับผม เวลเวลเวล แต่บรรยากาศเกมนี้มันสวยจริงๆนะเนี่ยผมชอบมากเลยอะ งา ใกล้ถึงบ้านแล้วอ๋อมันอยู่ตรงบ้านผมนี้เอง ดูเหมือนว่าจะมีคนส่งจดหมายมาให้หรือเปล่าเอ่ยอ๋อขอติ๊กถูกบ้านตัวเองก่อนนะ โอเค เอ่อ อันนี้ไม่ใช่ อ๋อ อันนี้ถึงซอรี่ให้คุณสนใจพูดดาวหรือวิญญาณผู้พิทักษ์บ้างไหม ถ้าคุณอยากรู้มากกว่านี้ มาหาฉันที่มุมตะวันออกเฉียงเหนือของหมู่บ้านสิ เอ่อ มันคืออะไรครับเนี่ย เอ่อ มันคือการเลี้ยงสัตว์เหรอ ไม่แน่ใจ อ่าผมยังเหลือ quest อะไรบ้างเอ่ยรดน้ำสิบครั้ง อืม ตอนนั้นผมมาปลูกอันนี้ไว้เนาะนั้นก็ต้องทำการเก็บก่อน โอเค เราได้หมากฝรั่งอะไรมาสักอย่างก็ไม่รู้เนาะ ผมไม่รู้เหมือนกันคืออะไร เก็บไปก่อนเถอะ โอเคครับ ก็เก็บไป เก็บ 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 โอเค แล้วเหลือตรงนี้อีก ถ้าเก็บต่อ อ๋อ อ่ามันคือหมากฝรั่งขั้นสุดยอดเหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่า <coughs> วันนี้เราก็มาทำการปลูก เอ่อ ผมมีแค่มะเขือเทศเนาะ เราก็ทำการที่จะหยิบมะเขือเทศมาปลูกเลยแล้วกันเนาะ โอเค วางปลูกไป ปลูกตรงนี้ แล้วปลูกตรงนี้ต่อเนาะ โอเค ทีนี้ผมก็ทำการปลูกต้นมะเขือเทศหมดแล้วเนาะ ที่เหลือก็รดต้นไม้ประมาณสิบอัน อันที่สอง อันที่สาม อ่า quest ประจำวัน quest ที่สาม เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ไม่เออ quest ที่สี่สิ ใช่ไหม ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ที่เหลือเหลือ quest อะไรอีก อ่า รวบรวมเห็ดห้าดอกเนาะ ผมต้องไปหาเห็ดใช่ไหมเนี่ย อืม เห็ดห้าดอกจริงด้วย อ่าฮะ quest อันนี้เนาะ โอเค เหมือนว่าเขาจะบอกเส้นทางเราให้มาทางนี้เนาะ อ่า มาเห็ดต้องหาที่ไหน ผมยังไม่เคยหาเลย อ๋อ แล้วไป เราต้องไปตรงนู้นเลยสินะ โอเค ก็ตรงยาวกันไปเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวเหมือนว่าเห็ดจะอยู่ตรงนี้เนาะ ก็ไม่ได้ไกลมากเลย ก็เก็บขึ้นมาเลยเนาะ เห็ดเป็นชิ้นที่หนึ่งเนาะ โอเค ได้มาชิ้นหนึ่งแล้ว อีกชิ้นหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย อยู่ตรงนู้นเลย โอเค เราก็ได้มาอีกชิ้นหนึ่งนะ โอเค อ๋อ อ้าว ครบแล้วเหรอเนี่ย อ๋อ ครบแล้วเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะ เออ quest ที่ห้าเสร็จ เสร็จ เสร็จสมบูรณ์แบบแล้ว ก็น่า quest หมดทุกอันแล้วเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ ว่าแต่อันนี้คืออะไรอ่ะ มันมีเพชรด้วยอ่ะ เออ มันเก็บได้หรือเปล่าเอ่ย อ่า มันทุบได้ไหม ลองทุบหน่อย ไม่มา เหมือนว่าจะไม่ได้นะครับเนี่ย อ๋อ อยากได้เพชรตรงมือเจ้าจังเลยนะ โธ่ เหมือนว่าข้าจะเอาไม่ได้นะ งั้นก็ไม่เป็นไรครับ โอเคเนาะ เราไปดีกว่า ข้าเอาไม่ได้นะ น้ำ ขออนุญาตกินแอปเปิลไปหนึ่งที แล้วก็กินสลัดไปอีกหนึ่งทีเนาะ โอเค แซ่บๆเลย และดูเหมือนว่าผมก็จะเห็นด้วยว่าผมสามารถเลื่อนเวล เลื่อนขั้นเป็นเลเวลเจ็ดเป็นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อย่างนี้ก็เลื่อนเลยสิครับ โอเค ได้บันไดมาใช่ไหม บันไดหลายสีใช่ไหมล่ะ ก็ต่อไปก็เป็นเวลแปด เอ้ย ผมอยากทำไอ้นี่มากเลย โอ้โห อยากทำอาหาร อยากเลี้ยงแมว แล้วก็อยากไปส่องสัตว์เนาะ โอเค แล้วดูวิวตรงนี้สิ ว้าว อย่างสวยเลยครับ วันต่อมา ดูเหมือนว่ามันจะมีดาวตกออกมานะวันนี้ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ผมก็มาอัดอีกรอบหนึ่งตรงนี้เนาะ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีดาวตกพอดีเนาะ ประมาณหกโมง มันจะมาหกโมงเหมือนว่าเขาบอกว่าจะมาหกโมงไหมหกโมงเย็นถึงประมาณห้าทุ่มนะ ก็เวลาประมาณนี้ ซึ่งผมบอกผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม อ่า ตรงนี้ผมผัดผ่านมานะ แต่ผมไม่เจอหินนะ ผมตาถั่วเกินไปที่จะมองเห็น ผมก็เลยขับผ่านไอหินดาวตกมาเป็นที่เรียบร้อยเลย อ่า แต่ต้องบอกว่าแบบรู้สึกว่าหินเนี่ยใช่ไหม เขาบอกว่ามันมันมันจะมีตกอยู่เก้าจุดเนาะ ที่ผมไปดูมา แล้วซึ่งเห็นเขาบอกว่ามันจะมีแลกใช่ไหม แลกแบบแลกหินที่มันเป็นหินตกจากไอ้ดาวตกเนี่ยแหละ เอาไปแลกของเป็นของตกแต่งอะไรประมาณนั้น นี่ก็เลยตามหาและมีอีโมดด้วยไง เหมือนว่ามันจะแลกอยู่แถวๆตรงนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ผมจะมาตามหาดาวตกก่อนเนาะว่าอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่า แล้วก็เห็นเขาบอกว่าดาวตกแต่ละจุดนี่คือเก็บได้ แต่ละจุดเก็บได้แค่หนึ่งรอบนะ เออ ก็อย่าไปหาแล้วกันนะ เพราะว่าแบบว่าถ้าคนเก็บหนึ่งจุดไปแล้วอ่ะ มันไม่เกิดอีกนะ ก็คือทุกคนจะมีเก้าจุดใช่ปะ แล้วก็ไปเก็บทั้งหมดเก้าจุดก็คือหมดแล้ว แล้วคุณก็รออีกวันหนึ่งวันที่ดาวตกมันมาอีกรอบนะ ประมาณนี้นะครับ เผื่อใครวนหาอยู่แบบลิมิตอะ และดูเหมือนว่าผมก็จะมาเจอตรงนี้เนาะ จุดนี้ ซึ่งน่าใช้ขวานนี่แหละ โอเค โอเค เป็นสี ผมได้เป็นสีม่วงเนาะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะเป็นสีเดียวกันหรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยครับ ก็ได้มาแล้วหนึ่งอันเนาะ ซึ่งจุดที่ผมได้มาก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ ประมาณตรงนี้ โอเค ก็ตามแผนที่ที่ผมเคยขึ้นให้ดูเมื่อกี้ แล้วก็ไปตามหาอีกจุดหนึ่งเลยดีกว่านะ แล้วผมก็มาเจอตรงนี้อีกจุดหนึ่งเนาะ ซึ่งก็เป็นสีม่วงเหมือนเช่นเคยเนาะ แต่ก็สวยนะ ผมค่อนข้างชอบสีม่วงนะ อ่า โอเค ตีมือไปหนึ่งทีด้วย <laughs> มันเป็นจุดตรงนี้นะ แล้วก็นั่นแหละ ทำการเก็บเข้ามาเป็นที่เรียบร้อย ก็ทำการทุบ แล้วก็ได้อันที่สองมาเนาะ นี่ก็อยู่ตรงนี้นะ อยู่จุดตรงนี้นะครับ อ่า โอเค แล้วก็ไปตรงอื่นต่อต่อ แล้วผมก็มาเจออีกอันหนึ่งแล้ว ซึ่งเป็นสีฟ้า แล้วก็อยู่ตรงนี้ใกล้ๆกันเลยอะ ใกล้ๆเลยแหละ ก็นั่นแหละนะ แล้วก็ผมก็ทำการที่จะทุบไอหินว่านี่เนาะ ซึ่งนี่แต่เป็นสีฟ้า แต่ผมก็แอบอยากได้สีม่วงนะ แต่ได้สีนี้มาก็ดีเหมือนกัน แล้วก็เจอตรงนี้อีกก็เป็นสีฟ้าเนาะ อ่า แล้วก็มันอยู่จุดตรงนี้เนาะ เออ แต่จะว่าไปแบบผมอยากรู้จริงๆว่าทุกคนนี่มันน่าสมสีเนาะ ทุกคนน่าจะได้สีไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ ถ้าแบบใครรู้ว่ามันได้สีเหมือนกันหรือมัน หรือมันแบบได้สีไม่เหมือนกันนี่ก็มาบอกกันได้นะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าแบบมันสุ่มหรือเปล่า แต่เดาว่าก็น่าจะสุ่มเลยเนาะ แล้วก็มาเจออันนี้อีกอันเนาะ ก็เป็นสีฟ้าเช่นเคย อันนี้ผมก็ได้มาแค่สีฟ้ากับสี สีม่วงเนาะ แล้วอยู่จุดก็อยู่จุดตรงนี้นะ ก็ไม่รอช้าครับ ก็ทำการเก็บขึ้นมาเหมือนเช่นเคยนะ โอเค ได้มาอีกอัน เป็นอันที่ห้าเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอันที่หกเป็นสีน้ำตาลแฮะ มันสีเทาสีบริเวณตรงนี้นะที่ผมมาเจอมา ก็ใกล้ใกล้อยู่จุดตรงนี้เลยเนาะ โอเค เราเจอเป็นสีน้ำตาลต่อก็ตีไปอีกทีหนึ่งก่อน โอเค ก็ขุดเก็บมาอีก เป็นอันที่หก ว้าว โอเคทุกคน แล้วผมก็มาเจออันที่เจ็ดเนาะ เป็นสีเทา แล้วก็ทุบเลยก็แล้วกันนะ ไม่ลีลาไม่รอลีละ แล้วผมก็มาเจออันที่แปดเนาะ โอเค เป็นสีม่วง แล้วก็มันอยู่บริเวณตรงนี้นะที่ผมไปเจอ โอเค อันที่แปดแล้วเหลืออันเดียว สักพักนี่ผมมาเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ย คาปิบาร่าลอยได้แฮะ โอ้โห คือแบบ พี่นอนกลางอากาศได้ไงครับ ใช้พลังจิตวิเศษเหรอ อืม แต่คาปิบาร่านี่น่ารักมากเลยอ่ะ มีเลี้ยงคาปิบาร่าไหมครับเนี่ย <laughs> ใช่คาปิบาร่าไหมเออใช่ใช่เหมือนเป็นคาปิบาร่าเนาะ คาปิบาร่า อืม มันเป็นบั๊กใช่ไหมเนี่ย บั๊กแหละ โอเค เหมือนว่าอันนี้ก็จะเป็นของที่เอามาแลกกันนะ นี่นี่คุณก็สามารถมาแลกนี้ได้นะ เหมือนว่ามันจะเหมือนกันหมดเลยนะ แต่แค่มันต่างกันแค่คนละสีกันเนาะ หินที่เราเก็บมา มันก็เลยมีหลายสีเนาะ ก็เอาสีนั้นมาแลก ส่วนหินสีขาวนี่มันแลกได้นะ แลกได้หมดทุกอันเลยนะ หินสีขาวอ่ะ อืม แต่ผมจะแลกเป็นไอ้ทาฝนดาวตกเนาะ โอเค เราก็ได้มาแล้วในแอนิเมชันเนาะ ก็มาดูกันดีกว่าเนาะ แอนิเมชันมันเป็นยังไง ขอดูหน่อยสิ โอเค อ่าฮะ แล้วก็ตรงนี้เนาะ อยู่ตรงนี้ โอเค อ๋อ ก็จะเป็นการเหมือนขอพร แล้วก็มีดวงดาวตกลงมา อะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วตัวเราเหมือนว่าจะเรืองแสงด้วยนะ อ่า ค่อนข้างสวยเลยนะครับเนี่ย ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ อ๋อ ทุกคนแล้วดูนี่สิ คือแบบดาวตกอย่างสวยเลยครับ สวยมากเลยอ่ะ อืม มาขอพรหน่อยสิ ขอให้คนดูช่องฉันเยอะๆเถิดนะ <laughs> อ๋อ โอ้ แล้วก็มีดาวตกตรงนี้ด้วยอย่างสวยเลย ว้าว มันน่าจะเป็นสะเก็ดหรืออะไรหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าก็เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะ อืม ชีวิตประจำวันของผมที่ใน Heartopia เนาะ เอาเป็นว่าถ้าทุกคนชอบคลิปแบบ แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ผมก็ได้มาทำแนวคลิปแบบนี้อีกนะ ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบกันน่ะ บ๊ายบายครับ